ปั่นไซด์โค้ง ทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by สามสี่ห้า Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวไขสาเหตุนิวคาสเซิ่ลฟอร์มเปรี้ยงพร้อมคัมแบ็กชิงพื้นที่บอลยุโรปลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sport ผลงานอันร้อนแรงของสาลิกาดงนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้นะครับต้องยกเครดิตให้กับการเปลี่ยนแปลงเจ้าของทีมสาลิกาดงครับสร้างความหวังใหม่ให้กับเหล่าสาวกทูนอาร์มี่ได้เป็นอย่างดีเลยครับแถมการเข้ามาของกลุ่มทุน Public Investment Fund นะครับยังนำมาซึ่งความคาดหวังครับที่นิวคาสเซิลจะกลายเป็นยอดทีมภายในระยะเวลาอันสั้นครับโดยจากท่อน้ำเลี้ยงอันดิบดีนะครับเงินทุนอันมหาศาลนะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยมีอำนาจเงินครับที่จะสามารถซื้อนักเตะระดับท็อปนะครับมาค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คได้แบบไม่ต้องกังวลเลยครับและนั่นเชื่อกันว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แฟนๆสาลิกาดงหลายคนเนี่ยคาดหวังให้เกิดขึ้นนะครับสาลิกาดงอาจจะทัดเทียมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมจะทุ่มเงินล่าแข้งทุกรายที่ขวางหน้าที่พวกเขาต้องการครับอย่างไรก็ตามครับในโลกความจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับมันไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์ครับนิวคาสเซิลเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับในยุคของกุนซือคนใหม่อย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับใช้เงินจำนวนไปไม่น้อยเลยครับซื้อผู้เล่นคนใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับแต่มันก็ไม่ได้เกิดจากการใช้เงินซื้อมาแบบมั่วๆด้วยชื่อเสียงของนักเตะเหล่านั้นครับนักเตะทุกคนครับที่นิวคาสเซิลดึงเข้ามาในยุคของเอ็ดดี้ฮาวนะครับไม่ใช่นักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากครับแต่ทุกคนก็ถือเป็นผู้เล่นคุณภาพครับที่ตอบโจทย์ความต้องการของเอ็ดดี้ฮาวครับโดยเฉพาะในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็ได้นิกโป๊ปครับเข้ามาทำให้มีความแข็งแกร่งในตำแหน่งปราการด่านสุดท้ายมากขึ้นนะครับแนวรับก็ได้ทั้งแมตต์ทาร์เก็ตมาจากแอสตันวิลล่ารวมไปถึงแดนเบิร์นนะครับแบ็คร่างโยงจอมแกร่งที่ได้มาจากไบรตันครับกองหลังอีกหนึ่งรายก็คือสเวนบอตมันนะครับกองหลังที่หลายๆทีมในยุโรปต้องการแต่สุดท้ายก็ย้ายจากลิวมาอยู่กับนิวคาสเซิลครับนอกจากนี้ครับแดนกลางก็ได้บูโน่กิมาไรนะครับเข้ามาคุมจังหวะเป็นหัวใจแดนกลางแล้วก็เป็นขวัญใจคนใหม่ของเหล่าสาวกทูนอาร์มี่ไปแล้วณเวลานี้ครับนอกจากนี้ครับนักเตะใหม่ที่เข้ามานะครับด้วยสถิตินักเตะแพงที่สุดของสโมสรนิวคาสเซิลนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อีซาครับกองหน้าร่างโยงชาวสวีเดนนะครับที่ยิงประตูในสีเสื้อสาลิกาดงได้แล้วครับโดยอีซาครับย้ายมาจากเรอัลโซเซดาดด้วยค่าตัว หกสิบสาม ล้านปอนด์นะครับโดยรวมๆแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเสียเงินไปในระดับร้อยล้านปอนด์ครับซึ่งเป็นเงินระดับมหาศาลเลยครับแต่พวกเขาก็มองว่ามันคุ้มค่าครับเพราะนี่คือการใส่นักเตะที่มีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะต่อยอดทีมต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ครับซึ่งจุดสำคัญเลยครับทีมซื้อขายของทัพสาลิกาดงนะครับไม่ได้ดูที่ชื่อเสียงของนักเตะครับแต่ว่าพวกเขาดูที่ศักยภาพและก็การสเกลนะครับการดูตัวเลขความสามารถที่แท้จริงของผู้เล่นมากกว่าครับซึ่งนั่นคือส่วนหนึ่งของเหตุผลนะครับที่ทำให้นิวคาสเซิลแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วยตาเปล่าเลยครับในฤดูกาลนี้นะครับจนขึ้นมาอยู่ในครึ่งบนของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนหนึ่งก็คือวิธีการเล่นแท็กติกของกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนิวคาสเซิลนะครับชุดปัจจุบันให้ดูดุดันมากขึ้นกว่าเก่าแบบไม่กลัวใครครับแม้ว่าจะมี งบประมาณเสริมทัพมากมายนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลในยุคแรกๆนี่โดนควบคุมครับหลังจากที่โดนกฎ Financial Fair Play นะครับจับจ้องในการเล่นงานอยู่ครับนั่นทำให้เอ็ดดี้ฮาวนะครับจำเป็นต้องดึงผู้เล่นที่ค่าตัวไม่สูงมากมาร่วมทีมไปก่อนครับแต่ทุกอย่างก็ถือว่าลงล็อกครับต้องยกเครดิตให้กับเอ็ดดี้ฮาวด้วยครับที่คว้านักเตะมาแต่ละคนถือว่าราคาไม่ได้สูงมากมายครับไม่ได้เวอร์เกินจริงแถมฝีเท้าของพวกเขายังสามารถยกระดับทัพสาลิกาดงได้ด้วยครับโดยสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนในฤดูกาลนี้ของนิวคาสเซิลนะครับไล่กันมาตั้งแต่เกมรับเลยครับพวกเขามีเกมรับที่ยอดเยี่ยมเอามากๆนะครับเสียไปเพียงเก้าประตูจากสิบเอ็ดเกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกแล้วครับซึ่งนั่นเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่ครึ่งบนของตารางนะครับแถมยังได้อยู่ในพื้นที่โซนฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าด้วยครับซึ่งจากการที่พวกเขาเสียประตูน้อยนะครับหลายคนที่ไม่ได้ติดตามฟอร์มของนิวคาสเซิลอาจจะคิดว่านิวคาสเซิลมีวิธีการเล่นที่อาจจะถอยไปตั้งรับตามครับแต่ที่ไหนได้นะครับนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวครับมีการเล่นเกมรับด้วยการดันขึ้นไป pressing คู่แข่งตั้งแต่แดนบนเลยทีเดียวครับซึ่งก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะครับทีมนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวจะต้องมีความฟิตที่สูงเอามากๆครับแล้วก็แน่นอนครับมันต้องใช้ความชำนาญจากการฝึกซ้อมที่ต้องบอกว่าต้องเข้มข้นอย่างหนักเลยทีเดียวครับวิธีการเล่นของนิวคาสเซิลครับมีความชัดเจนและก็ลงตัวมากขึ้นนะครับนักเตะทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอะไรในเกมรูปแบบไหนครับพวกเขาจะช่วยกันบีบกดดันอย่างเป็นทีมนะครับดันกองหลังขึ้นสูงเพื่อกดดันแนวรับของคู่แข่งอย่างต่อเนื่องครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับจนมาส่งผลต่อเกมรุกที่ดีตามไปด้วยเช่นเดียวกันครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดในแท็กติกนี้ก็คือระบบทีมเวิร์กนั่นเองครับต้องเล่นด้วยกันนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับครับมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับที่ผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับจะสามารถวิ่งกดดัน pressing คู่แข่งได้ด้วยตัวเพียงคนเดียวครับถึงตอนนี้ทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับในยุคเศรษฐีใหม่ครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าพวกเขาไม่ได้มีดีเพียงแค่เงินเท่านั้นนะครับพวกเขาทำงานได้อย่างชาญฉลาดครับตั้งการซื้อตัวนักเตะใหม่มาร่วมทีมครับการมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นโค้ชที่อายุน้อยอย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับรวมไปถึงการหาวิธีการพัฒนาทีมให้ดีที่สุดภายใต้ทรัพยากรที่มีอยู่ในปัจจุบันครับถึงตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่านิวคาสเซิลภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยน่ากลัวขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยครับเพราะพวกเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงด้วยครับซึ่งในอีกไม่ช้าครับนิวคาสเซิลทีมนี้แหละครับน่าจะก้าวขึ้นมาท้าทาย trophy ในประเทศอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลถ้วยลีกครับ เอฟ เอ ครับหรืออาจจะคิดการใหญ่ด้วยการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็เป็นไปได้เหมือนกันครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ